วินคุณนิ่มนวลคุณวินรุ่งปลุด 50,000 บาทดร.ชัยณรงค์ณลำพรณลำพูนขอประทานโทษดร.ชัยณรงค์ณลำพูน 50,000 บาทนี่เป็นภิกษุไปหมดแล้วนะครับเนี่ยร้อยเอกอนุชิตตันศรีบุญและคณะ 50,000 บาทในบัญชีนี้ 1,890,000 1 บาทถ้วน1 บาทมาจากไหน ครับมี1 บาทจริงครับ ครับ ครับ 1,890,000 บาทถ้วน อาจจะเป็น 1,000 ก็ได้ครับ 1,000 ของคุณหญิงนั่นแหละครับ นี่เก้าอ่านในตัวหนังสือ ของคุณหญิงนะครับ 1,000 เนี่ยต้องมาทำให้เต็มแล้วคุณหญิงเนี่ย ครับ ครับทั้งหมดนี้เป็นบัญชีที่เป็นเอกสารนะครับ อาจจะมีบัญชีที่ไม่เป็นเอกสารอีกนะครับ นอกจากนั้น